สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาดู บ่อจิ้งหรีดผสมดำแดง ตอนนี้เริ่มติดปีกแล้ว นะคะแล้วก็หลักง่ายๆที่น้านิดจะดูแมลงว่าพร้อมจับหรือว่าพร้อมรองไข่ตอนไหน ไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหรือหน้าร้อนนี้จะใช้เกณฑ์นี้นะคะ ในการคำนวณคร่าวๆนะ เนื่องจากว่าบางทีมันนับวันอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องดูความสมบูรณ์ของแมงด้วยนะ ฉะนั้นจะเริ่มจากการที่สังเกตเสียงร้องค่ะ เสียงร้องของในบ่อเนี่ย ว่าเริ่มมีเสียงร้องหรือยัง เสียงร้องของแมลง เป็นตัวผู้นะ ตัวผู้จะส่งเสียงร้องเพื่อเรียกตัวเมียให้มาจับคู่ นะคะฉะนั้นถ้าเกิดตัวเมียยังไม่พร้อมที่จะผสมพันธุ์เขาก็ไม่มานะคะเพื่อนๆ นันนี้จะเว้นไป ประมาณ 8-9 วัน เกณฑ์นี้ใช้เสริมหน้าหนาว 8-9 วันเนี่ย แล้วก็พอครบ 8 วัน 9 วันก็จะดูว่าเปอร์เซ็นต์ภายในบ่อเขาพร้อมที่จะ วางไข่ หรือเขาสมบูรณ์เต็มที่หรือยัง พร้อมที่จะออกสู่ตลาด พร้อมที่จะจำหน่ายหรือยัง จะดูเกณฑ์นี้เป็นหลักนะฮะ ฉะนั้นหลายๆท่านที่ จับทิศทางไม่ถูกว่า แมลงควรจะจับหรือยัง อายุ 40 วันแล้วยังตัวเล็กอยู่เลย หรือ 45 วันแล้ว ได้หรือยัง อะไรเงี้ย มันจะมีข้อสงสัยอยู่นะฮะ ฉะนั้นเอาเกณฑ์ง่ายๆวัดจากการที่เราเริ่มได้ยินเสียงร้อง ไปประมาณ 8 วันถึง 9 วัน ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ให้แมลงเขาได้จับคู่ ให้เขาได้ผสมพันธุ์ ให้ตัวผู้ได้ปล่อยน้ำเชื้อใส่ไข่ตัวเมีย นะทีเนี้ยเราก็สามารถลองไข่ทำพันธุ์ได้ กรณีถ้าไม่ลองไข่ทำพันธุ์จับเลยได้ไหม จับเลยก็ได้ค่ะ แต่ทำไมถ้าไม่ลองไข่ไม่ต้องรอ 7-8 วันได้ไหม ไม่ต้องรอถึง 8-9 วันเนี่ยได้หรือเปล่า จริงๆอยากจะให้รอ เนื่องจากว่า ตัวเมีย พอแรกๆที่เริ่มผสมพันธุ์อะไข่ยังไม่แน่นพอ นะเราต้องการไข่แน่นๆ ฉะนั้นเราให้เวลากับตัวเมียได้ตั้งครรภ์ มันเหมือนท้องอ่อนๆแล้วคลอดอะค่ะ เอาท้องแก่ๆก่อน นะคะแล้วก็ให้คลอด แบบนั้นจะดีกว่านะ เอาเกณฑ์นี้นะ เป็นตัววัด โอเค น่าจะมีแขกมา เดี๋ยวจะไปรับแขกก่อน เดี๋ยวพบกันที่หน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดี